อากาศร้อนๆแบบนี้ระวังอาจเป็นโรคไข้หวัดแดดได้ ไข้หวัดแดด หรือไข้แดดอีกหนึ่งโรคที่ต้องระวังในหน้าร้อน เกิดจากร่างกายได้รับเชื้อไข้หวัดใหญ่ สภาพอากาศที่มีอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ หรือแม้แต่การเข้าๆออกๆในสถานที่ที่อุณหภูมิไม่ถ่ายเท ก็ทำให้ภูมิคุ้มกันเสียสมดุล และเกิดอาการป่วยได้ในที่สุด อาการคร่าวๆของผู้ป่วยโรคไข้หวัดแดดนั้น มีไข้ต่ำๆ รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัว ปวดศีรษะเป็นระยะระยะ อ่อนเพลีย ไม่มีแรง มีอาการเหมือนขาดน้ำ คลื่นไส้ อาเจียน ส่วนมากมักเกิดกับผู้ที่เข้าออกบ่อยระหว่างสถานที่ที่อุณหภูมิแตกต่างกันเกินไป ทำให้ร่างกายปรับสมดุลไม่ทัน โรคไข้หวัดแดดอาจจะไม่ใช่โรคร้าย แต่ก็ไม่ควรมองข้าม การสะสมพิษร้อนชื้นไว้ในร่างกายเป็นเวลานาน ย่อมส่งผลต่ออวัยวะภายในโดยเฉพาะม้าม และกระเพาะอาหาร แถมอาการป่วยไข้เหล่านี้ ยังทำให้ภูมิคุ้มกันต่ำลงได้ และนำไปสู่โรคต่างๆตามมา